สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอกับเจ้าตัวนี้เลยครับ Samsung Galaxy S21+ นะครับ มือถือสำหรับสายทำคอนเทนต์นะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับว่า สามารถทำคอนเทนต์ได้ทุกแนวเลยครับ ตัวนี้ก็คือฟีเจอร์กล้องอะไรของมันนี่แบบบอกเลยจัดเต็มเหมาะสำหรับคนทำคอนเทนต์ทุกคอนเทนต์เลย ตอนนี้ก็ครอบคลุมมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่สำหรับทำคอนเทนต์ใน YouTube หรือ Facebook หรือจะเป็น IG TikTok ตัวนี้ก็สามารถทำได้หมดเลยครับ เครื่องเดียวจบเลยครับ ครบเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้พิเศษมีข้อดีอะไรกันบ้าง แล้วก็มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้หนึ่งเลยที่ต้องอวยเลยคือหนึ่งในเรื่องของดีไซน์นะครับ S21 Plus นี่ดีไซน์เขาแบบว่า สวยมากครับ ทุกคนลองดูนี่ หน้าจอก็ใหญ่ครับ body เขานี่บอกเลยกินขาดครับ เห็นไหมข้างหลังนี่ก็จะเป็นสี ม่วงครับ violet แล้วก็จะตัดด้วยสีทองนะครับ ตัวนี้ และตัวนี้คือหนึ่งข้อดีเลยครับ จอนี่ครับ จอเขาให้มาใหญ่มากนะครับ จอนี่ นี่จอ ตัวนี้จอเป็นแบบ Dynamic AMOLED นะครับ ตัวนี้ ทำให้สีสันสดใสชัดเจนมาก ทุกคอนเทนต์ทำไปนี่คือสีเที่ยงตรงมากนะ สีคมชัดเวลาเราจะแบบไปรีวิวอาหารอะไรเงี้ย เราก็ไม่ต้องกลัวพลาดว่าเฮ้ยเราสีนี้มันจะไม่ตรงกันนะอะไรนะ ตัวนี้บอกเลยตรงครบแน่นอน นอกจากหน้าจอจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED แล้วนะ ตัวนี้ครับ หน้าจอค่า refresh rate เขายังให้มาถึง 120 Hz บอกเลยครับว่าสามารถ เล่น Twitter หรือว่าเล่น Facebook เล่น IG นี่คือลื่นไหลแบบไม่มีสะดุดแน่นอน ถ่ายแบบเนียนตาเลยครับตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลย หน้าจอเขาเป็นDynamic AMOLED 2X ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วไม่พอตัวนี้เขายังมีสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอด้วยนะครับ ตัวนี้ เป็นแบบ Ultrasonic นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้คือข้อดีของ Ultrasonic คืออะไรรู้เปล่าทุกคนไม่รู้ก็สิเดี๋ยวผมบอกให้ก็คือ 1 ตัวนี้ Ultrasonic คือมันจะเป็นการ ปลดล็อกแบบ 3D มันจะมี 2 แบบนะแบบ 3D คือแบบ 3 มิติกับแบบ อนาล็อกก็คือแบบสแกนแบบผ่านรูปถ่ายลายนิ้วมือ แต่ตรงนี้เราไม่มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น และแถมเสริมกำลังด้วยSamsung Knox ตัวนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องกลัวนะฮะว่า ซื้อ S21 Plus ไปแล้ว ตัวนี้ จะถูกโจรกรรมข้อมูลบอกเลย Secure 100% แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยจุดเด่นที่ผมบอกเลยทำไมถึงว่ามันเป็นมือถือสายทำคอนเทนต์นะ ตัวนี้หนึ่งเลยกล้องมีมาให้ครบทุกเลนส์เลย อันนี้คือหลักๆเลย ตัวแรกคือ 12 ล้านพิกเซล ตัวนี้เป็นเลนส์หลักนะ แล้วก็จะมีเลนส์ ultra wide ตัวนี้ก็ 12 ล้านพิกเซลเช่นกัน แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับ ตัวนี้จะมีเลนส์ telephoto ที่ให้มามากถึง 64 ล้านพิกเซลโอ้ตัวนี้คมชัดมากเลย แล้วก็สามารถซูมได้ไกล 30 เท่า ว้าว ไม่ต้องเดินเข้าไปใกล้เลย ซูมไปเลยครับ ซูมเลย และส่วนกล้องหน้าครับ กล้องหน้าตัวนี้นี่กล้องหน้า กล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 10 ล้านพิกเซล แต่เป็นชนิดเลนส์ที่แบบว่าโอ้โหสุดยอดเลยถ่ายแล้วสวยเป๊ะปังอลังล้านแปด ใครได้ไปนะแบบ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังนะครับ ยังมี Super Steady นี่แหละหนึ่งเหตุผลนะครับว่าทำไม เจ้าตัว Samsung Galaxy S21 Plus ถึงเป็นสำหรับสายทำคอนเทนต์คือเจ้าตัวนี้มันมีSuper Steady การสั่น OIS OIS การสั่นคือเป็นแบบ ไม่ใช่ซอฟต์แวร์ คือเวลาเราไปถ่ายเราปกติเราจะไปถ่ายใช่ไหมเราต้องใช้ขาตั้งกล้อง แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลยครับ เดินไปปุ๊บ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  ภาพไม่สั่นไหวแน่นอนครับ แล้วก็ ยังสามตัวนี้นะครับ ยังมีโหมด Single Take Single Take นะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมบอกไปเลยกับคลิปที่แล้วว่าตัวนี้ถ่ายช็อตเดียวได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอพร้อมกันเลย เขาจะเลือกช็อตที่ดีที่สุดให้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 8K 4K ได้หมดเลยนะ แล้วก็ยังมีโหมด วิดีโอ 8K Snapshot ตัวนี้ก็คือเป็นข้อดี เวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ไหมเราอยากจะได้ภาพนิ่ง ตอนนี้เราก็สามารถกด วิดีโอ run ด้านหลังได้เลยแล้วเราก็สามารถกดถ่ายรูป ในคลิปนั้นๆได้เลย แทนที่ว่าเราจะแบบ เสียโอกาสในการอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมเราก็เลือกการเป็นถ่ายวิดีโอ snap ไปถ่ายวิดีโอ 8K ไป แล้วก็มาเลือกรูปถ่ายทีหลังก็ได้ตัวนี้คือแบบได้หลายอย่างเลย แล้วก็ตัว CPU ของมันนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถ เป็นมือถือเครื่องเดียวครบจบในเครื่องเดียวอ่ะเป็นมือถือสายทำคอนเทนต์อ่ะ ตัวนี้ให้ CPU มาเป็น Exynos 2001 นะ ชิปของเขาเป็น 5 นาโนเมตรนะ เล็กและประหยัดพลังงานมาก ตัวนี้บอกเลย คุณเอาไปถ่ายด้านนอกนี่ แบตเหลือๆนะครับ ก็สามารถตัดต่อวิดีโอคลิปวิดีโออะไรด้วยในคลิปเดียวในเครื่องเดียวนี้ได้เลย แทบจะไม่ต้องเอาเข้าคอมเลย อันนี้สำหรับแบบใครมีคอมก็เอาเข้าคอมนะ แต่ถ้าใครไม่มีเครื่องเดียวก็เอาอยู่นะครับสำหรับสายทำคอนเทนต์นะ แล้วก็ CPU ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่ามัน 5 นาโนเมตร มันแรงเล่นเกมก็ได้เล่นเกมลื่นอีกหน้าจอก็ refresh rate สูง 120 เฮิร์ตซ์แบตเตอรี่ตัวนี้เขาก็จะให้จัดเต็มมาเลยครับ 4,800 มิลลิแอมพร้อมระบบชาร์จไว 25 วัตต์ ใครเอาไปนี่ชาร์จแบบแป๊บเดียวเต็มนะครับ แล้วก็ในส่วนของ แบตใช่ไหม ต่อไปเรื่องแรมตัวนี้ใครบอกเฮ้ยพี่ CPU มันแรงและแรมเท่าไหร่ล่ะ ตัวนี้นะครับแรม8 ROM 128 กิกนะครับ สามารถเพิ่ม ไอ้นี่ได้นะ มี 2 ความจุให้ลูกค้าเลือกนะ 128 กับ 256ยังไงก็เลือกดูกันนะว่าทุกคนจะเอารุ่นไหน อะไรยังไงใช้เพียงพอแค่ไหนก็ไม่รู้แหละ แล้วแต่คุณผู้ชมเลือกเอานะ เป็นไงบ้างครับตัวนี้คร่าวๆแล้วคือแบบเป็นมือถือสำหรับสายทำคอนเทนต์น่ะผมบอกเลยต้องอยากให้ทุกคนได้ไปลองใช้จริงๆอ่ะ ข้อดีของมันมีเยอะผมพูดเล่าวันนี้ บอกก็บอกไม่หมดหรอกยังไงผมอยากจะให้ทุกคนนะครับลองไปใช้กันดูนะตัวนี้ถ้าไงใครสนใจนะครับนี่ลิงก์อยู่ใต้ล่างแล้วนะไอ้ผมมาแค่แบบรีวิวบอกคร่าวๆนะว่าตัวนี้มันดียังไงแล้วสามารถสั่งซื้อได้ที่ไหนนี่ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์ไว้ให้ในการสั่งซื้อออนไลน์นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับยังมีบริการดีๆพิเศษเลยนะสำหรับ Samsung นะใครที่เป็นสาวก Samsung นะมี Samsung Galaxy Gift กินเหมือนกันจะจ่ายน้อยกว่าแล้วก็ศูนย์บริการตัวเนี้ยเยอะควบคุมทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ S21 Plus ตัวนี้ มือถือสายทำคอนเทนต์ครบจบในเครื่องเดียวนะครับยังไงวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพจฝากลิงก์ขายของออนไลน์ด้านล่างนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครอยากได้ตัวนี้คลิกเลยไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่ของ Samsung นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างแล้ว ผมขอฝากไว้ด้วยครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ